สวัสดีครับพบกับผมน้าพงษ์เรือโฟมเช่นเคยนะครับวันนี้มีเรือมานำเสนออีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่นที่พัฒนามาจากรุ่นที่สิบนะครับของรุ่นที่แล้วนะครับตัวนี้เป็นรุ่นที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ก็มาดูความแตกต่างกันนะครับความแตกต่างก็จะทำให้เรือพื้นเรือในลึกลงไปนะครับแล้วก็กาบเรือจะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะมีความแตกต่างตรงนี้นะครับจากรุ่นสิบนะครับ แล้วก็ในในในส่วนตรงนี้นะครับก็ตัดออกนะครับในห้องกั้นนะฮะห้องกั้นตัวนี้ก็กัดตัดออกนะครับเพื่อให้ตัวเรือนะครับท้องเรือมีความโล่งกว้างนะครับใช้งาน ได้ดีขึ้นวางของวางอะไรก็ได้เยอะขึ้นนะครับโอเคนะครับตัวนี้ก็สิบฟุตนะครับกว้างเก้าสิบเซนนะครับ นี่นะครับท้องเรือนะครับ นี่นะครับดู ดูรูปลักษณ์นะครับ หัวเรือก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับก็คือหัวเรือนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเคลือบไฟเบอร์กันแล้วก็เทสลงน้ำให้ดูกันโอเคนะครับขอบคุณมากครับ